ฟังน,นดนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่7กุมภาพันธ์2569ที่ต้องบอกเลยว่าชะตาขาดครับขมินโดนแล้วไทยรุกคาดไฟเขียวปิดล้อมธรรมดา พร้อมกับฮุนเซนหมดสภาพครับล่าสุดเนี่ยไปโวยเกาหลีซะแล้วนะครับเรียกว่าอาจจะหนีวุ่นเลยก็ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นบริเวณชายแดนกองทับปฏิสองที่ขมรนก็ยังป่วนไม่เลิกโดยเฉพาะการ,รเผชิญหน้าประจันหน้ากันนะครับเรียกว่ามีคลิปออกมาเยอะแยะมากมายซึ่งเราเองก็เพิ่งปฏิบัติการฟ้าสางครับรุกคืบขมรตั้งแต่เช้าตู่ปิดรั้วตู้คอนเทนเนอร์สําเร็จทันทีขมรนก็มาประท้วงแต่ไม่ทันแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำาห้ขเมียเนี่ยกระอั กระวนใจกันเลยทีเดียวแต่ว่าทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็ติดตามกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเรียกว่าเปิดปฏิบัติการตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับที่ทหารไทยเราเนี่ยตึงกําลังก็มีการ,รเผชิญหน้ากับทหารคาเมระครับที่นําคณะทูตเออทีเนี่ยลงไปที่สังเกตการบริเวณแนวชายแดนธรโมดาจุดที่มีจีนเทาอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละครับเราก็มีการวางรูรดนหนามแต่แล้วเนี่ย ขเขมรก็ยังมีการก่อกวนยั่วยุโดยเฉพาะจีนเทาครับที่มาป่วนเปี้ยนอยู่แนวรั้วลวดหนามและก่อกวนฐานในเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะครับฐานกพูชาจํานวนหนึ่งถึงกับต้องเดินทางมาลงพื้นที่เลยครับเพราะว่าฝั่งกองทัพไทยเราเนี่ยเปิดปฏิบัติการตั้งแต่เช้ามืดวางตู้คอนเทนเนอร์แล้วปรากฏว่าขเขมรที่มีอาวุธครบมือเลยครับก็เข้ามาประจันหน้าเข้ามาเผชิญหน้าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถวางตู้คอนเทนเนอร์ได้สําเร็จ นะครับเขมินก็พยายามจะขัดขวางนะกับการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ของไทยเราซึ่งเราก็ยังมีจัดกําลังนาวิกครับดูแลความปลอดภัยรวมถึงเข้าติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยสิ่งนี้มันผิดแปลกไปก็คือฮุนเซนครับมีการส่งจีนเทาออกมาพูดคุยกับไทยเราด้วยซึ่งเหมือนเป็นการชนนะครับที่ไม่เอาด่าเขมรเนี่ยมาคุยกับไทยเราตรงๆแต่ว่าเอาทุนจีนเนี่ยมาคุยกับไทยเราก็เป็นในผลที่เราตั้งรั้วปิดซะเลยแล้วที่มันสังเกตชัดที่สุดนะครับคือชาวจีนรายนี้เนี่ยเป็นชาวจีนที่พูดภาาษขม มากมีพฤติกรรมก็คือก่อกวนเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงครับพยายามได้จับพังรั้วลวดหนามหีเพลงและก็ใช้หัวโขกทํำร้ายเจ้าหน้าที่ของไทยเราซึ่งเผชิญหน้ากันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาเนี่ย ชาวจีนคนนี้ก็เดินนําำ่านเขมินนะแล้วก็เดินนําคณะเออทีซึ่งเป็นคณะสังเกตการณ์ระดับอาเซียนนะโดยเข้ามาประชิดฝั่งไทยเราดันทีเออทีของเขมินเนี่ยอาจจะเป็นเออทีปลอมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเออทีอาเซียนเนี่ยคนนอกจะห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะจีนเทาเนี่ยเรียกว่าแทบจะเข้ามาไม่ได้แต่สุดท้ายทําไมเขมินถึงให้ชาวจีนรายนี้เนี่ยเดินนําคณะเออทีได้ แล้วพอมาถึงก็มีการโวยวายแบบหนักหน่วงนะครับซึ่งมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับฝั่งไทยเราแต่ว่าสุดท้ายก็ทําอะไรไม่ได้นะครับเราก็ปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้ามืดน,นะช่วงที่ขมศยังไม่ตื่นพอมาแล้วเนี่ยก็ไม่ทันนะครับเราปิดตายไปเสียก่อนซึ่งจุดที่เราปิดเนี่ยตอนนี้ปิดเพียงแค่1นฝัง่งเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราปิดอีกหนึ่งฝั่งครับเท่ากับว่าขเมศหรือว่าจีนเทาเนี่ยน่าจะใช้ถนนเส้นนี้ไม่ได้เลย ชาวเขมรหลายคนหนึ่งกับครวนครางหรือว่าจีนเทาหลายคนหนึ่งกับครวนครางครับบอกว่าต้องมายืนเฝ้ามองกับแผ่นดินและก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่ถูกปิดล้อมเอาไว้และก็สูญเสียมันไปตลอดกาลอะถ้าเราปิดหัวปิดท้ายปิดทั้งถนน,นเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับทหารไทยเรานะครับไม่ต้องคอยมามีปัญหาไม่ต้องคอยปวดหัวกับทั้งเขมรนเองและก็จีนเทาเองที่ขับรถวนเวียนกวนประสาทกันแบบนี้เกือบทุกวันซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเลยครับเพราะเขมรตยังฉลาด นะครับก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด cctv ครับซึ่งสามารถหมุนได้และซูมได้ตรงเสาไฟไว้ตรวจการฝั่งเราด้วยเป็นสิ่งที่เขมรฉลาดนะครับฉลาดทุกอย่างฉลาดแกมโกงขนาดเราปิดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขมรก็ยังจะมีการสังเกตการด้วยการติดตั้งกล้อง นะครับซึ่งอันนี้เราห้ามไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันอยู่ในดินแดนฝั่งของขเขมรแต่ว่าได้แค่ดูแต่ทําอะไรไม่ได้นะครับโดยเราเนี่ยขนตู้คอนเทนเนอร์ไปทั้งหมด50ตู้นะครับก็ตั้งแนวรั้วเป็นเขตชายแดนเลยส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่เราต้องเฝ้าระวังแบบสูงสุดเหมือนกันก็เป็นกราบรัทีสองแหละล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปออกมาเยอะมากครับที่มีการเผชิญหน้ากับทหารขาเขมรหลายตัวหลายครั้งหลายตัวหลายคราวครับเราก็ปรีบนอมนะเขมรจะยอมออกไปไหมส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นเขมรที่เดินลลลุกก้้เขาามแ็จะ การตีมือนว่าเคยเดินตรงนี้อยู่แล้วคือมันเห็นภาพแบบนี้เยอะมากนะครับเป็นฝ่ายเราที่ต้องไลข่ขามินลงไปตลอดแล้วขมินก็ไม่ยอมครับพยายามขึงขังพยายามจะเดินอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีการประจันหน้ากันหลายตัวหลายพื้นที่หลายตัวหลายจุดโดยเฉพาะช่องบกกับบริเวณแนวรบเขาพระวิหารนะครับก็เป็นเหตุผลเดียวที่เรายังไม่สามารถไลข่ขามินตกเขาลงไปได้ก็ต้องเผชิญหน้ากันแบบนี้เพราะว่าอยู่เขาลูกเดียวกันแตกต่างจากเนินสามารถสุดปราสาทตาควายนะครับที่ก่อนหน,น้านี้ก็มีการ,รเผชิญหน้าเช่นเดียวกันนะแต่ล่าสุดเนี่ยไม่เห็นขามินซักรายเดียวกับเนนิ 3 5มาูนย์ปราสาทตาควายเพราะว่าเราเนี่ยไล่เขเ็นตกเขาไปทั้งหมดก็เรียกว,ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเช่นเดียวกันและก็สังเกตการแบบเข้มงวดนะเพราะเขมรช่วงนี้รู้สึกว่าจะมาแบบคนละทิศคนละทางครับแบ่งงานกันทําทมอดาก็อีกงานหนึ่งกราบที่สองเนี่ยก็อีกงานหนึ่งกราบพที่หนึ่งก็อีกงานหนึ่งนะครับหรือแม้แต่คณะทูตสังเกตการและก็การฟ้องร้องต่างๆเนี่ยล่าสุดกัมพูชาฟ้องโลกอีกแล้วกับปราสาทเขาพระวิหารครับก็มีการพาสื่อตตต่าาาาาางชาิิเเนนียยสสรรรววววจควมหบณใัปท แล้วก็มีการอ้างว่าฐานได้เราเนี่ยยิงถะลุดูดูครับสิ่งที่เขาเหม็นใส่ร้ายมาซึ่งมันส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นไม่แค่สะเก็ดระเบิดเท่านั้นเราไม่ได้จงใจยิงตัวประสาทครับแต่เมนใช้ฐานที่มั่น เป็นตัวประสาทมากกว่าเราก็เลยต้องถล่มให้ตรงเป้าก็เรียกว่าล่าสุดเนี่ยคาเมนฟ้องสื่อนานชาติอีกแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะฟ้องมาประมาณ3ครั้งได้แล้วก็มีการส่งเรื่องไปยังมรดกโลกเนี่ยประมาณ2ครั้งได้แต่ว่าไม่ได้มีความคืบหน้าเพราะว่าเขาไม่รับนะครับแต่นี่ก็ต้องยอมใจนะที่คาเมนยังไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าน่วยงานต่างๆองค์กรระดับโลกจะไม่รับก็ตามครับแต่ก็ยังพาสื่อต่างชาติเนี่ยออกมาชี้ชัดเลยรับว่าตัวประสาทของพระวิหารนั้นเกิดความเสียหายแล้วก็มีการพาสัญักข่าวของฝรั่งเศสเลย ห,หลังจากการประทะตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเขมรเนี่ยมีการออกมาชี้แจงด้วยนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสู้รบเต็มรูปแบบเมื่อปีที่ผ่านมาครับโดยการใช้เครื่องบินรบปืนใหญ่รถถังและกําลังภาคพื้นดิน ซึ่งความเสียหายส่วนใหญ่เนี่ยเขมรอ้างว่าเกิดจากการยิงปืนใหญ่และก็การโจมตีทางอากาศของฝั่งทยเราโดยเฉพาะการสู้รบในเดือนธันวาคมเนี่ยทำให้ส่วนต่างๆของปราสาทเสียหายถึง420จุดในการปริจารณเดือนกรกฎาคมครับมีความเสียหายเพิ่มเติมอีก142จุดดูดดูครับกว่า500จุดนะที่เขมรอ้างขึ้นมาและเขมรครับก็ยังบอกว่าจะหารือกับองค์กรมรดกโลกนะเพื่อกำหนดแนวทางการบูรณะต้องใช้เวลานานซึ่งจะใช้งบประมาณมหาศาลด้วย อ่ะเรื่องงบประมาณก็เข้ามาอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกเลครับในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็มีหลักฐานชัดเจนแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย ทางสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่เขมรจะใช้ตัวปราสาทเนี่ยเป็นบังเกอร์ไปนที่กำบงังแล้วเราทำเนี่ยมันก็เหมือนไม่ผิดเป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่เราจะทําลายบังเกอร์ของเขมรน,นะครับเพราะว่าทางการไทยเราเนี่ยเคยระบ,บุว่ากัมพูชาใช้ตัวปราสาทพระวิหารครับเป็นหนานที่มั่นทางทหารด้วยทําให้สูญเสียสถานะพื้นที่คุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่ตํารวจกัมพูชาที่ประจําการอยู่พระวิหารกล่าวโทษว่าไทยเราเป็นฝ่ายยิงถล่มย่างหนักจนเกิดความเสียหายทั่วทั้งพื้นที่และก็อ้างว่าไทยเราเนี่ยต้องการทําลายตัวปราาสทกก็ออย่งีบ รเราไปตู้ย้งขเขมรไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นประเทศที่ป้ายสีเก่งนะครับโบยให้ไทยเราอย่างเดียวกับความผิดทั้งหมดทั้งดีชาติของตัวเองเนี่ยใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารเองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับยังมีอัปเดตคุณผู้ชมรับทราบกันล่าสุดคุณเซนรามปามครับขเขมรลตามปามไปถึงเกาหลีใต้ เพราะมีการยื่นประท้วงต่อเกาหลีด้วยครับกับการใช้เครื่องบินฝึกเกาหลีใต้เนี่ยโจมตีพลเดือนในการรบกันครั้งล่าสุดที่ไทยเราใช้เครื่องบิน T50 ครับส่งไขให้กับคำเหมนเองเรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันนะครับสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเดงงกับรายงานออกมาเลยว่า รัฐบาลกัมพูชาครับได้มีการยื่นประท้วงต่อกรุงโซหลังกล่าวหาว่าเครื่องบินฝึกความเร็วเหนือเสียงรุ่นทีห้่ทีเฮดที่เกาหลีใต้พัฒนาและส่งออกให้ไทยนั้นถูกนําไปใช้โจมตีเป้าหมายพลเดือนครับส่งบอลให้รัฐบาลเกาหลีอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่งออกให้ไทยเราแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการโบแต่ของเกาเลีเหมือนกันนะครับเพราะโยงมาเรื่องเกี่ยวกับการใช้เครื่องบินรบเกาหลีใต้เนี่ยส่งขายให้กับกัมพูชานะครับแต่ว่าเกาหลีก็โยงอีกเรื่องหนึ่ง ก็บอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยกำลังร่วมมือกับปราบปราบอาชญากรรมออนไลน์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะการต่อสู้กับขบวนการแก๊งคอเซนเตอร์แก๊งสแกมเมอร์แล้วตอนนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยราว130คนภายใน2เดือนซึ่งอันนี้เป็นมุมมองจากสื่อเกาหลีแล้วก็นักวิเคราะห์เกาหลีนะครับเขามองว่าหากกัมพูชาย,ยังคงหยิบยกประเด็นการใช้เครื่องบินที 5, 2, 3, 1, ทห้าส่งทีเฮดโจมตีพลเรือนเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการอนุมัติส่งออกอาวุธให้กับไทยเราในอนาคตเพราะกฎหมายเกาหลีใต้ครับเปิดช่องให้จํากัดการส่งออกได้หากเสี่ยงกระทบสันติภาพความมั่นคงและกก็่อให้ ความขัดแย้งทางการทูตแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีอนุมัติอะไรมติอะไรออกมานะก็คือการส่งออกอาวุธให้กับไทยเราเนี่ยจะดําเนินการเป็นปกติอยู่ เพราะว่าไทยเราถือว่าเป็นพันธมิตรสําคัญมากๆของอุาสารกรรป้องกันประเทศเกาหลีใต้โดยมีความร่วมมือหลายโครงการเลยครับตั้งแต่การจัดหาเรือรบไปจนถึงระบบป,ปืนใหญ่อัตราจรเคเก้าทได้อย่างเดียวครับก็คือต้องรอคาชี้แจงจากร,รัฐบาลเกาหลีใต้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าการที่ขมรส่งเรื่องไปแบบนี้เนี่ยถามว่ามันกระทบกับไทยเราไหมก็ถือว่ากระทบพอสมควรเลยแต่อย่างที่ผมบอกแหละยังไม่มีมติอะไรออกมานะครับยังส่งออกให้ไทยเราเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเกาหลีใต้จะระงับการส่งออกก็ตามเนี่ยสุดท้ายเราก็ยังมี はい。<ペー> อาวุธที่พร้อมรบกับขเมศนะไปอีก2อถึงสปีเลยถ้าเกิดว่าขเมศอยากจะลองดีดูสิ่งที่ขเมนเบี่ยงเบนประเด็นนะครับถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนที่เข้าเป้าเหมือนกันนะครับเบี่ยงเบนจากแกมเมอร์ไปบอกว่าเฮ้ยเกาหลีคุณส่งอาวุธให้กับไทยเรานะอยากให้บินรบที500ทีเฮเนี่ยไทยเอามาโจมตีขเมนส่วนเรื่องแกมเมอร์เนี่ยเกาหลีก็ตอบโต้เหมือนกันนะว่าจะประบาบเหมือนเดิมครับคนละเรื่องกับการที่ขเมศเรียกร้องมายังเกาหลีใต้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังติดตามกันเหมือนเเดดิมนนนะครรััแลลลททีี่่่สสําาาาญไปกกวนน้้ยหยหจุพื ควบคุมได้แต่คอมเมนยังยั่วยุไม่เลิกเหมือนกันกลัวอย่างเดียวครับก็คือกลัววางทุนถ้าเกิดว่าคอมเมนมีการวางทุนมาผมว่าสันติภาพนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คงต้องรอัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหาคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไปไป ไปไปอย่าเด้งลเปิดอ่ะคุณจดจำด้งเด้อย่างะเปิดตับตาก็ไปก็ไปตอบไปก็ไปเหมือนกันด้งดิตอบเดงก็เดบเดี๋ยวตอบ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 ปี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 ตอเดี๋ยวคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่คือไปลงไปให้เรยลไปแบบหน้าออดอเดตคือตรงนี้เอาเดี๋ยวพ่งให้มันเคลียร์บริเวณนี้ก่อนมานน้าังผมก่น ให้มันเคลียร์บริเวณนี้มันจะได้ไม่เหนื่อยกันต่างคนต่างรับคำสั่งข้างบนเหมือนกันอย่างเงี้ยกระทำาอ้อยิงจังปเตรงไอ้เติดังยิงเฉ้หาแล้วบอลเชียอไม่เอาหนังบอดผยคำสั่งคำสั่งเจ้าไหนให้มันยูนในชั่วตัวมาเพียงทะเล่มาัต้ก็ถอยแค่นี้เดียวแล้วผมก็มีหน้าที่รับคำสั่งเหมือนกันคือดันออกไปเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ให้มันพื้นที่มันโล่ง้อยให้ผมไปไปยังไม่ได้ ตัวอัดจนบานเตะผมไม่ได้ให้ไปนู่นให้อยู่แค่นี้ให้หมดสายตากันเดินไปแค่สิบเก้าตรงเนี้ยไม่ต้องไปรชันสายตากันตอนนี้กำลังมาดีเข้า้วดีบอย่างเดียวไม่ได้กระโซธาไอ้นาไม่เวรานามำออกไม่เกิดโมหอยไม่เกิดเหมยอนใหญ่หอยอ่อยโตเฮาไม่เกัดเหมือนใหญ่ เฮ้ยกำลังกำลงเดี๋ยวฝั่งโน้นจะขึ้นมาฝั่งโน้นขึ้นมาแล้วเฮ้ยกำลังงเ่าเลยปลไปเบาๆมันอยเถอะเถ่อโอเคบังไปไปเราบีบก่อนต้ลงเอาตามนั้นเลาดิไปเถื่อยบ้างดังๆเข้าไปถอยถื่อยไปก็คือถื่อยไม่แล้วไม่มีอะไรขึ้นมาอีกแล้วถอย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 เท่านั้นแค่นี้อย่าไปจับระเบิดอ่ะอะไรอะอะไรก็ยกเกียมเฮ้ยไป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 บังถอย เอาใจมึงไปทุกจังคนคุณจะดึงเกมอะไรนานขนาดนี้ไม่ได้ไปไปคุณกองไปบางเงาไม่บางโอเคมามไปไปพี่ไทยร่อนหน้าไม่ได้รถรถพุทธเอไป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 ไนไทย ไปพาน้องไปไปเไปพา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 ไปผมก็ไม่ไปมหามนกันถอยถอยกนนมบต้องมาเดียวอไรหรอกไอ้บองแบบมีบังใคไ่ดโอ้กลังเหรอืนเืนเือนถอเข้ากองกัน้าหามืออะฮะอยากปะทะใช่ไหมอะได้เลยอะได้เลยอาได้ ở đây, ở đây đây, ở đây đấy, mày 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 bơi lại mày bơi đây này